ฮะฮะฮะ ดูดูดูพี่กับน้อง ดู มีการคานหาพี่อีก หลง หลงมาจับแยกนะหลง หลงมาจับแยกหน่อยเร็ว ดูขาสั้นนี่เก่งมากเลย เดี๋ยวก็นอนเล่นกับน้องดีๆวะหลงไปจับแยกลูก เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ดูท่าดูท่าเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูพี่กับน้องเล่นกันเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดูดูความเอ็นดูพี่กับน้อง แกล้งพี่นะครับเล่นด้วยกันดีๆครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย มึงมึงวะมึงวะมึงวะไอ้อ้วน เอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน แกล้งพี่นะอ้วนเอ๊ะเอ๊ะ ถดใส่หน้าสักทีเดือนเอ้ย เดือนเอ้ย เดือนตดใส่หน้าสักทีลูก เออ โดนน้องโดนน้อง เฮ้ย เฮ้ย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  ไปไหน ไปไหน ไปไหนท่านี้อะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออพี่เดือน พี่เดือน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูความพี่อ้อนพี่เฮ้ยเฮ้ย ทั้งอยากนอนเล่นกับพี่ทั้งก็กลัวนะกลัวพี่ทำแรงนะ เออเออเออ เอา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  เอาหัวสักหัวความนะบ้านี่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ กลัวน้องนะเมื่อกี้ เฮ้ยหลายยิงเดือนเอ้ย กลัวแค่ ขาสั้นๆป้อมกลัวน้องอีก โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห กอดกอดน้องกอดน้องกอดน้อง ดูดูตาตาน้องนี่กลัวพี่ไหม ดูดูดู เออ กอดกอดให้พี่กอดน้อย อยู่บน ดูท่าดู ดูท่าเล่นกับพี่ดู เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะจะทำไง อยากซบอกพี่เหรอ อ้วน ดมตูด ดมตูดพี่ ขยับมาเรื่อยๆเลย คันนี้แล้วคันนี้แล้วเฮ้ยคันนี้แล้วคันนี้แล้วคันนี้แล้ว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 ไงไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละเอาละเอาละ หนีไปฟ้องแม่หรือเปล่าไม่รู้นี่ วิ่งหนีแล้ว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 ไปแล้ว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 ไปฟังฟ้องไม่ได้แล้ว พี่เดือนตีผมแม่ เดือนตีผมครับ วิ่งไปฟ้องแม่ ไปไปไปเล่นกับพี่ไม่ต้องมาฟ้องแม่หรอกลูกแง ลูกแงไป ไปไป นู่นพี่เดือนอยากเล่นด้วยลูก การจะวิ่งไปมาฟ้องแม่ไป ไปกับพี่ไป นู่นพี่เดือนอยากเล่นด้วย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้พี่เดือนเล่นแรงเนาะ แรงพี่เดือนเยอะไงโตแล้วไง โอ้ โดนขา พี่เดือนให้น้องเล่นด้วย ให้มาเบาลูกเล่นมาเบา น้องตัวเล็กอยู่ เบียดน้อง ตูดตูดแลบกับตูดหมึก อย่าไปทำพี่งาตัวเองมันแหลมดูดูตูดดู ตูดพี่กับตูดน้องนี่ตูดพี่นะฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวานี่ตูดน้อง ดูโดนนั่ง ดูนอนอู้ดูดูโดนโดนโดน โดน ไปไหนอีก ดูท่าทางจะไปฟ้องแม่หรือเปล่า โอ้โกรธทำเสา เอานอนเล่นเร็ว นอนกับพี่ดีๆพี่ไม่ทำอะไรหรอก เอ้ย เอ้ยเอ้ยผมกลัวคนไปฟ้องแม่อยู่อีซีเอ้ย ทับขาน้อง เขาพยายามเอางาจิ้มพี่เนี่ยงาตัวเองยาวไง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้พี่เดือนกับน้องดาวด้วยนะครับ รอติดตามคลิปโอหน้านะครับผมจะไม่พลาดคลิปโอน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมพี่กับน้องนะครับเดือนเดียวกันดูดูดูพี่เดือนโกรธพี่เดือนโกรธแล้วพี่เดือนโกรธแล้ว แล้วจะเราเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ